สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เช็กด่วน ลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟฟรี 1 ปี เช็กด่วน ลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟฟรี 1 ปี วันที่ 28 ธันวาคม 64 เพจ Facebook แจ้งข่าวประกันสังคม เผยว่า เปิดลงทะเบียนช่วยค่าน้ำค่าไฟฟรี 1 ปีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ช่วยเหลือครอบครัวละ 315 บาท นาน 12 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกันยายน 2565 ให้ 1 สิทธิ์บัตรต่อ 1 ครอบครัว วิธีลงทะเบียนลดค่าน้ำนาน 1 ปี 1. ลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำผ่านทางเว็บ การประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียน ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3. กรอกเลขบัตรประชาชนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ลงทะเบียน 4. กรอกอีเมลของผู้ลงทะเบียนถ้ามี เบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน เลือกสาขาของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการ 6. กรอกเลขผู้ใช้น้ำ เลขที่ผู้ใช้น้ำของบ้านที่ใช้สิทธิสวัสดิการ 7. เลือกรูปภาพที่ปรากฏให้ถูกต้อง แล้วคลิกที่ปุ่มตกลง กรณีผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ลดค่าน้ำประปามาก่อน และประสงค์จะขอรับสิทธิ์ สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประปานครหลวง และสำนักงานประปาส่วนภูมิภาค พร้อมทั้งแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อยืนยันตน เงื่อนไขของการลงทะเบียนลดค่าน้ำ รัฐบาลสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อ 1 เดือน ในกรณีที่ใช้น้ำเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาท โดยส่วนเกินต้องชำระด้วยตนเอง กรณีการใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท ผู้มีบัตรรับภาระในการชำระค่าน้ำประปาเองทั้งหมด ครอบคลุมประมาณ 186,625 ครัวเรือน วิธีลงทะเบียนค่าไฟสำหรับผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟได้สูงสุดถึง 315 บาทต่อ 1 ครอบครัว ผู้มีบัตรที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ลดค่าไฟมาก่อน และประสงค์จะขอรับสิทธิ์ สามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ ได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้า การลงทะเบียนเพื่อขอลดค่าไฟฟ้า 1. เข้าเว็บไซต์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือการไฟฟ้านครหลวง เพื่อทำการลงทะเบียนเพื่อขอรับค่าส่วนลดไฟฟ้าสูงสุด 315 บาทต่อ 1 ครอบครัว เงื่อนไขการลงทะเบียนลดค่าไฟฟ้า ได้ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ครอบครัวต่อ 1 เดือน หากเดือนไหนใช้ไฟเกิน 315 บาท ท่านต้องจ่ายเอง ต้องจ่ายค่าไฟในเดือนนี้ปกติ แล้วเงินจะคืนให้ในเดือนหน้าทุกวันที่ 18 หากใช้ไฟไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน จะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟรีอยู่แล้ว ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่กำหนด มีการขยายสิทธิ์ตั้งแต่ตุลาคม 2564 ถึงกันยายน 2565 ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ